สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ย
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดไอยราเขาบอกว่าช่วงเนี้ยคือทุเรียนแพงมาก
เดี๋ยวเรา
แต่ที่เนี้ยไม่แพง
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
เขาบอกว่ามันเป็นทุเรียนไม่แพง ใครบอกทุเรียนแพงนะ มาที่นี่เลยแพ็คละร้อยเต็มเลย
ใช่
หมอนทองนะครับ หมอนทองแพ็คละร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันตลาดไอยราถนนทุเรียนตลาดไอยราตอนนี้ทุเรียนเยอะแล้ว
อันนี้เดือนพฤษเออมิถุนา
เอ่อต้นเดือนมิถุนาเลย
อ่า
อ่า วันที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย วันที่หนึ่งเอ่อวันที่สองวันที่หนึ่งที่สองเนี่ยที่ผมมาถ่าย
อัปเดตราคาทุเรียนที่ถนน
เอ่อถนนทุเรียนนะครับ
ทุเรียน
ตลาดแกะอ่าแบบแกะแพ็คเขาบอกทุเรียนแพงแต่ที่นี่ไม่แพงแพ็คก็ร้อยเต็มเลย
ไอยราค่ะ
อ่าโอเค
คลองหลวงปทุมธานี
เดี๋ยวไปดูกันครับ มาถึงแล้วครับ
Let's go
ตลาดไอยราถนนทุเรียนนะครับ นี่คือตลาด ตลาดผลไม้ไอยรานะครับผม เห็นไหมทุเรียนน่ะป้ายราคาส่งจะอยู่ที่ร้อยกว่าบาทอยู่เลย แต่เรามาซื้อ แบบแกะแพ็ค บรรยากาศข้างในนะ
ตอนนี้กำลังร้อน
พี่น้ำเดินเดินซ้ายหน่อย ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเพราะว่า ต้องเดินอีกแป๊บหนึ่ง
อ่ะนี่เป็นขีด
ตอนนี้เหลือขีด ขีด
ขีดละสี่สิบขีดละห้าสิบ
ก็โลละสี่ร้อย
ใช่
มีครับห้าสิบหกสิบ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยมาเนอะเจ็ดสิบก็มีอ่ะ
ใช่ ขึ้นขึ้น
ว่าพอดีไม่ตรงตัว
เยอะเลย
ไม่ใช่ที่เราเคยซื้ออะล็อกนู้นแหละร้าน
เอาล็อกนู้นเหรอ
อ่าฝั่ง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้น จริงๆมันต้องตรงไปก่อนแล้วมันมันไปเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นนี้เขาขายอันนี้เยอะแบบแกะแพ็ค ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ เราจะกลับไปร้าน
แต่ให้ดูบรรยากาศก่อน
เราจะกลับไปร้านนู้นใช่ไหม
มีผลไม้อย่างอื่นด้วยนะ ว่าเดี๋ยวเราเราออกเลย
กลับไป
ไม่มีไม่มีเขาปิดเราไอ้นี้ แล้วเราชอบซื้อทุเรียนแพ็คละร้อย เสียงลมจะอู้นิดนึงนะครับ
เวลา เวลาที่อยากกินทุเรียนเราก็จะดิ่งมาตรงที่ตรงมาที่นี่เลยเพราะว่ามันจะมี
ใครบอกทุเรียนแพงตอนนี้ถูกแล้วนะ
มันจะมีเป็นแพ็คแพ็คแพ็คละร้อยแพ็คละร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย
ลมมันจะแรงนะ อ่า ลมมันจะแรงแล้วนะตอนนี้ มันจะมีเสียงพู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 หน่อย
เราจะซื้อแบบเป็นแพ็คที่เขาแกะสำเร็จไปถึงก็กินได้เลยไม่ต้องเอาเปลือกเอาอะไรไปด้วยไง
ใช่
มันก็จะสะดวก
แถวบ้านเราตอนนี้โลสองร้อยยี่นะครับ
เออใช่
แถวนนท์แถวนนท์
อ่า
แถวนครปฐม
พวงมณี
อืม ผลไม้ทางอื่นก็เยอะแยะนะใครมาดูก็มาดูได้เนาะ
อืม
แต่ใครบอกว่าแพงมาดูกันว่าถูกจริงหรือเปล่า เพราะมีเพื่อนมาซื้อแล้วบอกว่าพี่มันถูกแล้วเรามาดูเรามาถ่ายดู
อ่า
มาซื้อกินอ่ะพูดง่ายๆมาถ่ายติดเล่นนะ เอาละถึงละเลี้ยวซ้ายเนี่ย
อ้าวไปไปดูกัน
เลี้ยวทางนี้
ระวังรถด้วย
ก็ไม่มีคนแล้วเมื่อกี้รถเยอะ
นี่แพ็คละร้อย
อันนี้ร้อยหนึ่งเออมีไว้ร้อยแพ็คละร้อย ร้อยเดียวเอาเปล่า
อันละร้อยยี่
อันนี้ร้อยยี่ เห็นไหมมีจริงๆด้วยแพ้ร้อย
เอาแบบไหนดีคะ
เอาไหมน้ำ อันนี้แข็งไหม
จับดูเลยค่ะพี่ มันจะแข็งนิดนึงอันนี้ มันก็แข็งนิด มันก็เนื้อแข็งอะค่ะ
อ๋อเอาเปล่า เอาพี่น้ำเอาร้อยเนื้อมาเลย
เดี๋ยวลดให้เหลือแพ็คสุดท้ายอันนี้
อ่าร้อยหนึ่ง เอาร้อยหนึ่งอ่าเอาไปหนึ่งแพ็ค
เอาอันนี้นะคะ
ได้แล้วหนึ่งแพ็ค ร้อยเดียว อันนี้ขีดละหกสิบ
อันนี้เป็นเกรด เอ อันนั้นเป็นเบอร์รองอะค่ะพี่
อืม
อ่าขอบคุณค่ะ
เยอะเลยเดี๋ยวเดินมาซื้อใหม่แป๊บนึง
ดูก่อนได้นะจ๊ะคนลูกค้าจ้า
อันนี้แพ็คละร้อยเหมือนกัน
มาจ้าดูก่อนได้นะ
เอาเปล่า พอแพ็คละร้อยเยอะเลยอ่ะ
เห็นไหมใครบอกว่าทุเรียนแพง
เดี๋ยวได้ไหมอันนี้เนี่ย อ๋อจะนิ่มๆ
เอาไหม
เดี๋ยวดูกันนะ ร้อยหนึ่งมี ขีดละสี่ห้าขีดละห้าสิบ เต็มเลย
รับหน้าจ้า
ฝั่งนู้นนี่เอา อันนี้สามร้อยเอาไป
เอ้ย สวยนะ
เต็มเต็มเลย
อืม
อ๋อนี่ประมาณโลป่ะ คุณนี่โลนะ ได้ไหม
เอาขายข้าว
โลกว่า
โหโลสาม
สามร้อยโอ้ถูกนะ <laughs> อ๋อเอานี่แพ็คหนึ่งก็ได้นิ่มๆใช่ไหม โอ้ได้อยู่โอเคเอาไปเลย
เนื้อพอดีกินครับ อ่า
อ๋อถ้านี้ขีดละห้าสิบก็โลห้าร้อยแพ็คหนึ่งประมาณโลหนึ่งใช่ไหม
โลกว่าเลยมั้ง
อ๋ออันนี้มันจะนิ่มหน่อยบางคนก็ชอบกรอบนอกนุ่มในก็ประมาณนี้ใช่ป่ะ
ใช่
แค่น้ำ ถ้าอันนี้นิ่มหน่อยเราชอบกินนิ่ม
เฮ้ยไม่ไม่อันนี้มันก็ไม่ได้นิ่มมากนะเนี่ยแต่อันนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรซื้อไปเขาถูกนะ
สามร้อยทุกคนดูดิ
โลสี่
นี่ถ้าเราไปซื้อเป็นลูกอ่ะ มันจะไม่ไม่ใช่สามร้อยไง
<laughs> ตอนนี้ทุเรียนแพงมากก็มีเราให้เห็นนะแพ็คละร้อยร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากก่อนหน้านี้มันจะแพงกว่านี้
อันนี้สามร้อย อันนี้สามร้อยโอเคนะครับ โลสี่
โลสาม โลสามขีด
อ่าไปละได้สองแพ็คละ
อืม เดี๋ยวก่อนรอตังทอนก่อน
ไปต่อ เอาเราต้องทอนอ่ะ เอาดูร้านนี้
นี่ร้อยห้าสิบ
เอออันนี้ร้อยห้าสิบเป็นเล็ก
อันนี้ขีดละสี่ห้า
อันนี้ขีดละสี่ห้า ก็ไม่แพงนะ ก้านยาว
จำยาวกินละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทโลเจ็ดร้อย โอเคขอบคุณครับ ดูต่อเฮ้ยอันนี้มีหลายราคาเลย อันนี้มีหลายราคาน้ำร้านนี้ อันนี้ขีดละหกสิบอันนี้ขีดละหกสิบ
<laughs> ลดพิเศษให้นะคะ
อันนี้มีขีดละสี่สิบ
นู่นแพ็ค ขีดละห้าสิบ
เออเต็มเลยอันนี้เลือกเนื้อได้เลยนะ
อุ้ยอันนี้หมอนอันนี้ชานี
เลือกเลือกเนื้อได้นะครับขีดละห้าสิบ อันนี้ร้อยหนึ่งเอาไหมเม็ดเล็ก เฮ้ยเอาไปสิเอาไปสิเอาไปสิอร่อยดี
ชอบไม่ใช่เหรอ ชอบกินแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เจอร้อยหนึ่งอีกแล้วครับ
นี่ไงนี่ไง เอาดิ เดี๋ยวเอานี้ดิ
อันนี้ดีกว่า
อันนี้นะ
อ่าสองแพ็คเลยเหรอ
หรืออันนี้
อ่าได้เอาไปเลยอ่ะ สองแพ็คเลย ซื้อไปฝากเขาด้วยนะสองแพ็ค อันนี้ก็เยอะนะเนี่ยร้อยหนึ่งเลยครับเนี่ยป้ายร้อยเดียวนะหมอนทอง เยอะครับ ตอนนี้ ร้อยเดียวเยอะเลยนะครับใครสนใจก็รีบมาเลยตอนนี้โดนไปหลายร้อยเนี่ย
เกือบพันแล้ว
ใครสนใจก็รีบมาดูเอาตอนนี้เยอะ
อ่ะสองร้อย
อันนี้ทุเรียนน้ำกะทิ น้ำกะทิคือว่ามันงอม ครับผม ครับ น้ำกะทิ ขีดละสี่ห้าก็มีนะ อันนี้แพ็คละร้อยเหรอ
ใช่
ใช่เปล่า
ขีดละ
นู่นนี่อันนี้แพ็คละร้อย
ได้ค่ะ
น้ำแพ็คละร้อยเปล่า
นี่มีแพ็ค
เจออีกแล้วครับแพ็คละร้อย
นี่ไง
ก็ไม่เชิงงอมมากนะ อันนี้ชะนีไข่ขีดละสี่สิบ
ไอ้นี่เห็นที่บอกส่งไว้ยัง
เอาไหมงอมมากไหม
เอาข้างในก็ได้ค่ะ
เนี่ยแข็งๆ
ฮัลโหล
เอาเปล่า เออจะแพ็คมา ร้อยหนึ่งเต็มเลยครับ อ่านู่นร้อยหนึ่งภูใหญ่หน่อย ไปดิ เดี๋ยวกินหมด <laughs> อันนี้ร้อยหนึ่ง
วิ่งเข้าใส่เลยนะวิ่งเข้าใส่เลย
เอาป่ะอุ้ยแต่มันนิ่มมากอ่ะ กดดูได้นะ เอาป่ะ นี่เอาป่ะอันนี้อันนี้
แล้วแต่
อ่ะเอาอันนี้นิ่มหน่อยอ๋อแจ่ม
เอาก็เอามาอ่ะ แพ็คหนึ่ง
หนึ่งแพ็คนะครับร้อยเดียวนะครับ ร้อยเดียว
แวะทุกร้านอ่ะคือซื้อทุกร้านเลย
หมดพันหนึ่งยัง สามร้อยสี่หกเจ็ดร้อยละ
เจ็ดละ
เท่าไหร่เจ็ดร้อยละ
อืมเจ็ดแล้วค่ะ ไป
ช่วงนี้ทุเรียนแพงเนาะแต่เพิ่งมาป่ะ ร้านนี้ร้อยหนึ่ง ทุเรียนเพิ่งเยอะช่วงนี้อาทิตย์นี้ฮะ อ่ะเราไปดูต่อ เผื่อมีให้เราซื้ออีก มีก้านยาวเป็นลูกก็มี อันนี้ร้อยห้าสิบ เพราะอันนี้มีหลายราคา
มีก้านยาวมีนกกระจิบด้วย
มีร้อยห้าสิบมีร้อยสามสิบ ใช่นกกระจิบก็มีนะ เยอะเลยครับ นี่ร้อยหนึ่งก็มี มีร้อยห้าสิบ
เนื้อสีขาวจัง
ครับผมโอ้ยนี่ขีด อ๋อขีดสามสิบ ทำน้ำกะทิเนาะ
อ๋อมัน น้ำกะทิ
อ่านี่ร้อยสามสิบ อ่านี่ภูสวยเลย อ๋อตามราคาร้อยร้อยสามสิบ
อ่ะไป
โอเคเอานะนะ เฮ้ยภูเมื่อกี้ลองต่อน้องไหม เนี่ยขีดละห้าสิบเต็มเลยครับก็ไม่แพงเนาะแกะเนื้อแล้วด้วย
ก่อนไหมจ๊ะ
ใช่
กินละหกสิบห้าบาทนะคะภูเขาไฟ
ครับ ภูเขาไฟ
มันมีอีกตั้งหลายร้านเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้นแถบโน้นอะ
อ่า เดี๋ยวปิดเครื่องแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายไปอีกนิดนึงเพิ่ง เลี้ยวไปทางร้านเฮียตี๋กระบี่มือหนึ่ง ก็จะมีนะ มีแกะตลอดเลยนะช่วงนี้เยอะเลยนะ ร้อยเดียวเต็มเลยอ่ะ อันนี้ขีดละสี่สิบบาทเองอ่ะ ขีดละสี่สิบบาทครับผม อันนี้ร้อยหนึ่งเอาวะ นี่เหรอเนี่ย เฮ้ยอันนี้สวยแต่ว่าน้ำ
อันไหนคะ
<laughs> หยิบไม่ไหวอ่ะอันนี้เอาวะ เอาไหม ดูพี่น้ำ
อันนี้เหรอ
แล้วแต่
อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปดูร้านโน้นอีกทีหนึ่ง ถนนทุเรียนตลาดไอยรานะครับ ช่วงนี้ทุเรียนเต็มเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะกล้องหยิบมาปะ
มือไม่ว่างเลย ถือของมือไม่ว่าง
อ่าถือสองมือลงมาถือกล้องอันนึงแล้วถ่ายทุเรียนเดี๋ยวซื้อร้านน้องนี้ ตายลืมถ่ายรูป อ้าวร้อยห้าสิบ ร้อยแล้วแล้วเฮ้ยได้อยู่ เออ
เอาไหนอ่ะ
ร้อยเดียว
เนี่ยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
อันไหนดีมันงอมมาสิ
ไม่งอมนะคะ
อ๋ออันนี้ร้อยเดียวเหรอ
เอาไหน เอาไปคิดก็ได้นะ มันไม่ได้แพง
สี่สิบห้าเอง
นี่ค่ะ
เอา
นี่นี่ค่ะ
เอาไหนอ่ะอ่าแล้วเดี๋ยวน้ำเจอมา ซื้ออีกหนึ่งแพ็ค
อ่ะ
เอาแพ็คก็ไหนแพ็คก็ร้อยห้าสิบอ่ะ
ร้อยห้าสิบใช่
อ่าลองดูลองดู แพ็คละร้อยห้าสิบ ทุเรียนเฮียน้อยอันนี้ร้านเฮียน้อย แพ็คละร้อยร้อยห้าสิบ ทุเรียนเยอะนะช่วงนี้
เอาออกมาอีกไหมพี่มัน
แพ็คร้อยเอามาเลย
เนาะ
นะ พอเราซื้อแล้วเขาจะเอาออกมาอีก
<laughs> หมดแล้ว อันนี้เป็นช่างโล
เขาเขาล่อเรา
ขีดละสี่สิบก็คือขีดละสี่ร้อยห้าสิบขีดละสี่สี่ห้า
โลละสี่ร้อยห้าสิบ
ก็เยอะไหมสรุปว่าร้อยหนึ่งเต็มเลย
ใช่ค่ะใครจะเออใครอยากกินทุเรียนเหมือนเรานะดิ่งมาเลยเนี่ยค่ะ
ใครอยากมาก็รีบมา
มาหาซื้อกินแบบนี้เลย เราไม่ต้องซื้อทั้งลูกไงสะดวกด้วยไปถึงก็กินได้เลย
ใครบอกทุเรียนแพงมาที่นี่ตลาดไอยราแพ็คละร้อยร้อยห้าสิบเยอะแยะเลย
อ่าแพ็คละร้อยมีร้อยห้าสิบมี
ขีดก็เหลือขีดสี่ห้าเองสี่สิบสามสิบโลสามร้อย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใครสนใจก็รีบมาเลย
ใคร คอทุเรียนอ่ะ
ต้นเดือนมิถุนายนนี้เลย ช่วงนี้ไปทุเรียนเยอะแล้วใช่ป่ะ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า